สิบแปด มกราคม วันกองทัพไทย วันกองทัพบก โดยเป็นวันที่ระลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่า ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ยังส่งผลให้กองทัพพม่าพ่ายแพ้ และไม่ส่งกองทัพใหญ่มารุกรานอธิปไตยของไทยอีกเป็นเวลายาวนานนับร้อยปี เพื่อเป็นการแสดงความสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ รวมถึงบูรพกษัตริย์ และเหล่าทหารกล้า ที่ได้สร้างวีรกรรม สละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้ โดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่ระบุไว้ว่า พระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถี ในวันจันทร์ แรมสองค่ำเดือนยี่ ปีมะโรง จุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ คำนวณได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กองทัพไทยจึงกำหนดให้วันดังกล่าว เป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบก โดยกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้มณฑลทหารบกที่ สิบสอง ได้จัดทหารกองประจำการที่ผ่านการฝึกทหารใหม่ และกำลังพลที่บรรจุรับราชการใหม่ รวมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ให้มีจิตสำนึกต่อบุญคุณของบรรพชน และได้ตระหนักถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้วยความทุ่มเทเสียสละต่อไป